สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เธอไม่ยอมให้เวนคืนที่ดิน จนกลายเป็นบ้านโดดเดี่ยว ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟฟ้าใช้ตลอด 3 ปี การปรับเปลี่ยนของผู้นำแต่ละเมือง แต่ละยุคสมัยก็จะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ต้องมีสิ่งก่อสร้างใหม่ๆเกิดขึ้น แต่ทั้งนี้นะครับ การจะทุบสิ่งก่อสร้างเก่าๆ หรือบ้านเรือนของประชาชนทิ้ง ก็จะต้องมีการชดเชย จนเป็นที่น่าพอใจ ถึงจะสามารถทุบทิ้งสร้างใหม่ได้ สื่อต่างประเทศนั้นนะครับ ได้เปิดเผยว่าที่กวางโจว เมืองเอกของมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน มีบ้าน 5 ชั้นหลังหนึ่ง เดิมทีเป็นบ้านที่อยู่ติดกับบ้านเรือนของคนอื่นด้วย แต่เนื่องจากจะมีการเวนคืนที่ดินตรงจุดนั้น จึงขอให้ประชาชนในพื้นที่ย้ายออกไป โดยจะมีเงินชดเชยให้ ซึ่งคนในพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นนะครับ ก็ยอมย้าย พร้อมกับรับเงินชดเชยที่ได้รับ ทั้งเต็มใจและไม่เต็มใจ จะมีก็แต่เจ้าของบ้านหลังนี้นะครับ ที่ยืนกรานว่าจะไม่ยอมย้ายออกไป ทำให้บ้านเหลืออยู่ในสภาพดังที่เห็น จนคนในพื้นที่ต่างพากันให้ความสนใจ หลายคนก็กลัวว่ามันจะถล่มลงมา แหล่งข่าวท้องถิ่นรายงานอีกนะครับว่า โดยตอนแรกเจ้าหน้าที่เวนคืนที่ดินเสนอให้เงินชดเชยให้ โดยคิดจากเดิมที่ดินของบ้านหลังนี้มี 220 ตารางเมตร จะชดเชยให้เป็น 290 ตารางเมตร และจะเพิ่มให้เป็น 40 ตารางเมตร โดยต้องลงนามในสัญญาล่วงหน้าเพื่อรับเงินชดเชย รวมเป็นพื้นที่ 330 ตารางเมตร นอกจากนี้นะครับยังจะได้รับสิทธินโยบายการเวนคืนที่ดินอื่นๆอีกด้วย โดยในตอนแรกนั้นนะครับ เจ้าของบ้านจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายที่ทางผู้เวนคืนที่ดินเสนอมาให้ แล้วทำไมล่ะเจ้าของบ้านหลังนี้จึงกลายมาเป็นสภาพเช่นนี้ได้ สื่อท้องถิ่นจึงได้เดินทางเข้าไปสอบถามเจ้าของบ้านหลังดังกล่าว ทราบภายหลังว่าเดิมทีเจ้าของบ้านหลังนี้ไม่ได้เป็นคนในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่พวกเขาได้ซื้อบ้านหลังนี้มาจากเจ้าของเดิมที่เป็นคนในหมู่บ้านอีกทีด้วยเงิน 100,000 หยวน หรือว่าประมาณ 452,000 บาท นึกไม่ถึงว่าในเวลาต่อมาไม่นาน ทางการก็บอกว่าจะมีแผนทำการเวนคืนที่ดินหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งณตอนที่ซื้อนั้น เนื้อที่ของบ้านหลังนี้มี 264 ตารางเมตร ตามที่ทางการเสนอมา พวกเขาควรได้รับการชดเชยเป็นที่ดินประมาณ 594 ตารางเมตร แต่เนื่องจากเจ้าของที่ดินไม่ใช่คนในหมู่บ้าน ไม่มีทะเบียนบ้านอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ดังนั้นจึงไม่ได้สิทธิชดเชยใดๆทั้งสิ้น แต่จะชดเชยในส่วนของที่ดิน 290 ตารางเมตรเท่านั้น ทำให้กลายเป็นที่มาของบ้านโดดเดี่ยวนี้ โดยที่บ้านหลังนี้นะครับอยู่โดดเดี่ยวแบบนี้มานานกว่า 3 ปีแล้ว เจ้าของบ้านยังอาศัยอยู่ตามปกติทุกอย่าง แม้ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าใช้ ต้องไปตักน้ำมาใช้เอง กระทั่ง 3 ปีต่อมา เจ้าของบ้านยินดีที่จะเซ็นสัญญาการเวนคืนที่ดิน และได้รับที่ดินชดเชยจำนวน 290 ตารางเมตร ตามที่ตกลงกันไว้ เจ้าของบ้านเล่าว่า นาทีที่เห็นบ้านถูกรื้อถอนเจ็บปวดใจมาก พวกเขาใช้เวลาเพียงแค่ 25 นาทีในการรื้อถอนเท่านั้น เจ้าของบ้านไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรมากไปกว่านี้ คุณคิดว่าการยืนกรานของเจ้าของบ้านหลังนี้ คิดถูกไหม ถ้าเป็นคุณจะยอมให้รื้อถอนหรือไม่ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Live 17 Go ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ